ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ วันนี้อยู่กับนโมเกมมิ่งกับ Arena Breakout วันนี้เราจะมาเล่นเซตหนูกันครับ MPX แต่งของผมก็จะเป็นแต่งประมาณนี้เลยครับ ดูได้เลยครับ ขึ้นก็จะเน้นขึ้น scope ไวๆหน่อย แล้วก็จะให้ดูของแต่งจะเอาออกมาก่อน คลังผมโคตรเต็มเลย นี่ครับ ก็จะเป็นของแต่งประมาณนี้เลยครับ จะสามารถดูได้ ได้เพิ่มราคาได้ครับ scope นี่เอาถนัดเลยครับ จะเอาคูณ2ก็ได้ 3.5 3.5 ก็ได้ เดี๋ยวผมจะเอาเป็น 3.5 นะครับ แล้วก็เซตที่ผมใช้ก็จะเป็นกระเป๋าใหญ่หลิกธรรมดาโง่ๆกากๆอันนึง แล้วก็เอายาไปเพิ่มสักอันครับ ยานี่เยอะหน่อย ส่วนใหญ่ผมจะเข้าข้างในคลังแสง วันนี้เราจะไปเล่นใน map คลังแสงการันตีของแดงกัน นอตการันตีนอตของแดง4ชิ้นมาแล้ว ผมว่าคนในคลังแสงน่าจะลดลงนะ ขอให้เจอห้องบอทบ่อยๆ ผมเป็นคนที่วิ่งฟาร์ม safe อยู่ข้างในคลังแสง ถ้าเกิดข้างนอก ผมก็จะพยายามหาวิธีทางที่จะทำให้ตัวเองกระเดิบตูดอันน้อยๆของตัวเองเข้าไปในคลังแสง ไม่ให้โดนพวก snipe หรือไม่ก็ไอ้พวกเอเลี่ยนสปีชีส์ที่มันจ้องจะเล่นผม อย่างไอหานี่เป็นต้น มาเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์เลยมึง เนี่ยไอพันเอเลี่ยนสปีชีส์แบบเนี้ยโคตรเกลียดเลย จริงมันไม่ตาย MPX กระสุนลูดขาลูดขา แล้วมันมักจะโผล่แต่หัวไอ้พันอย่างเงี้ย มันไม่โผล่ขามาให้สวยๆสักทีเลยอะผมเลยมักจะเข้าแต่คลังแสง <laughs> เข้าแต่ข้างใน แพทนี้ไม่ค่อยมีคนเข้าข้างในคลังแสงครับ คลังแสงฟรีมาก และกุญแจอะไรแพงอ่ะ แล้วบอกอย่างหนึ่งของแดงสำหรับผมของแดงการันตีใน map 120,000คลังแสงเนี่ย มันแทบจะการันตีในคลังแสงเนี่ยคือผมเล่นส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่แทบจะการันตีเข้าไปในคลังแสงคือได้อะแต่ไม่รู้ตอนนี้จะได้เปล่านะ ยูโทเปียผมได้ในคลังแสงอะได้ save แรกเลยอะแล้วก็รีบหมอบอยู่ในคลังแสงอย่างนั้นแหละหมอบจนเวลาเหลือประมาณ25 นาทีอะวิ่งออกมาแล้ววิ่งไปทางออกเลย ครบเวลาทางออกครบพอดีอะบอกเลยคนที่ไปเปิดย้อนดูอะเจอผมตอนนั้นมีโมโหบ้างแหละ ได้ตั้งแต่ save แรกเปิดเข้าไปปุ๊บไปไขกุญแจเลยอะโอเคครับ เกิดตรงเนี้ยวิ่งมาตรงนี้เลยครับ step ผมคือเกิดตรงนี้ปุ๊บวิ่งมาตรงนี้ เอียงหัวเช็คครับ เช็คข้างบนนี่ว่ามีเกิดไหมรอไปสักพักครับ บางทีก็เกิดช้าแล้วก็รอครับ โอ้โหประตู1 นาทีเกิดกด ถ้าเกิด1 นาทีกดอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ตรงเนี้ยจะไม่มีเกิดครับ 1 นาทีเกิดตรงเนี้ยจะไม่ค่อยมีเกิด จะเป็นตรงเราที่เกิดแค่จุดเดียว ซึ่งจะเป็นตรงหน้า 1 นาทีเลยครับ เครื่องสแกน เป็นไปได้สวยเพื่อน เราจะไปกดประตูยัดหน้ามันเลยไหม
Help me!
ไปกด 1 นาที 40 ก็ได้ครับ หรือไม่ก็ลองเข้าไปฟาร์มตรง 1 นาที 40 ดู พอมีคนเข้าข้างในคลังแสงแล้ว ผมก็แทบจะไม่รู้เลยว่าตัวเองจะต้องทำอะไรอ่ะ แป๊บนะ มันมีกี่ตัววะ ลองดู เอ้า เดี๋ยว ทำไมสแกนไม่ติดอ่ะ 1 นาทีมันกดนะ เดี๋ยว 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 อ่ะ ไม่มีคนอ่ะ อันนี้เป็นหลักฐานนะ เครื่องสแกนสแกนไม่ติดคนอ่ะ คืออะไรอ่ะ เอ้า เดี๋ยวนะ คนนี้คนไทยไหม หมายเลข 3 เนี่ย ครู มึงนี่มันไอ้ญี่ปุ่นเลยนี่หว่า มึงนี่มันคนญี่ปุ่นนี่หว่า ไปตี 1 นาทีไหมเพื่อน ผมก็เครื่องสแกน สแกนอีกที สแกนเช็คดูนะ สแกนครั้งสุดท้ายละ ถ้าเกิดไม่มีนี่กวนตีนก็ละ เนี่ย อ่ะ เฮ้ย ไม่มี ไม่มีคนเข้าคลังแสงเพื่อน อะไรอ่ะ มาควบคุมสถานที่นี้และไปตรงตกปลากันเถอะ เอ้ย พวกมึงไปตกปลา ล็อกตรงนี้ไว้อะ ผมได้หลายหัวแล้วเลยตรงเนี้ย แม่งยื่นหัวเข้ามาเป็นแถวเลยอะ ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ร่วงกันไปกองเลยตรงเนี้ย สแกนไม่เคยมีคนเลย สแกนไม่ติดใครเลยเพื่อน ยูฟิสโม สภพท่านทุกท่าน เอแจกอะจำคำพูดเอแจกได้ขึ้นใจมากเลย
Understood.
นี่ครับไป คือ1 นาทีมันกดนะตอนเนี้ย แต่ ไอ้ตี้1 นาทีอะมันหายไปไหนใช่ไหม โหเซฟพัง เพื่อนเราเปิดแล้วหนึ่งไปแล้ว เอ๊ะ ไม่ได้เปิด อ๋อ มองเพื่อนระยะไกล หยุดส่งมาเด้ นี่ครับ เราเปิดตู้เซฟนี่เลย การันตีครั้งนี้เป็นสิงโตทองครับ แต่ผมหวังว่าจะได้ของสี่ช่อง skin เพราะเซฟกูมีแค่สี่ช่องเพื่อน ผมบอกอย่างหนึ่งนะ ผมเคยได้ซีดีจากไอหานี่ ผมเคยได้ยูโทเปียจากไอหานี่ด้วย ไม่ใช่ซีดียูโทเปีย คลิปนี้จะเป็นคลิปฟาร์มแบบฟาร์มจริงๆเลย วัดสุด location ไอตรงเนี้ยหมวกหกชอบ drop ครับ มาดูกันด้วย หมวกหกก็ drop บ่อยมากเลยตรงเนี้ย มีดครับ เก็บไปด้วยครับ ช่วงนี้ของม่วงราคาขึ้น ขึ้นมีขึ้นก็ดูเอามีดอันละเกือบหมื่นนะ ที่ผมไปขายล่าสุดอะ ปกติมีดจะเอาได้ถึงหมื่น ไปเล่นอะไรเพื่อน
Still thinking to run?
ผมจะขึ้นไปดูข้างบนนะ มาดูเซฟนี้ครับ
Stay alert. There's an invader.
เซฟพังครับ วันนี้น่าจะเป็นเซฟล่างแล้วก็เซฟทางท้ายหัวท้ายนู่น ที่มีนะครับ เพื่อนน่าจะเอาไปแล้วแหละจะต้องดูทีนึงว่าเพื่อนเอาไปไหม ตรงเนี้ยของแดงกาน้ำชา drop บ่อยครับ ตรงโซฟาเนี่ย โอ้โห ไม่มีหวังเลย เอาของม่วงมา ในกล่องสีขาวเนี่ย ของกุญแจชอบ drop ครับ โอ้ยส่งอยู่นั่นแหละ กูจะปิดการแจ้งเตือน ปิดแม่งเลย โอ้ ของดี ใช่ไหมต้องเอาเข้าเซฟ อย่างน้อยมันก็มีมูลค่ามากกว่ากระสุนกองหนึ่ง กระสุนดำๆกูก็แล้วกันนะ เอาเพื่อนกูด้วย เพื่อน ขอปืนบ้างเพื่อน อ๋อ MPX โอเค ขอบคุณเพื่อน CPW เรือเกาะ ของกากาของโง่ๆ อินจินเอามา ไม่มีประตู1 นาทีเขาไม่เข้าอ่ะ เพื่อนเราอ๋อเพื่อนไม่ใช่ศัตรู อ๋อเพื่อนเรายิงคนไปแล้วครับ แล้วทำไมเครื่องสแกนกูบัสแกนคนไม่ติดวะมันน่าจะเข้ามาตั้งนานแล้วแหละมันก็รู้ว่าเรากดมันน่าจะรอคนเข้าแหละ แต่ทำไมเครื่องสแกนผมว่ามันสแกนไม่ติดอ่ะ มันแปลกใจอยู่ตรงนี้ตรงเดียวแหละ โอ้กระสุนทอง PPW 04เอ้ยดูเหมือนว่าจะมีคนเข้ามานะ อ้าว มาแล้วครับสิงโต ชี้หายแล้ว คุณมีด็อกแท็ก2ชิ้นไหม โอ้ยา ของดี โอ้มันวิ่งตามเราเข้ามาเพื่อเราเลยก็โซ้ยมันคาที่ เออดีดีดีทำดีเพื่อน หืม นี่อะไรอ่ะ อ๋อกระเป๋า เขาไม่เอาใช่ไหม เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะเอากระเป๋าไหมถ้าเกิดเขาผมไม่ใช่คนที่แย่งของใครครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเขาไม่เอากระเป๋าผมก็จะเอา ผมไม่รู้นะว่าเขาจะเอาอะไร อ๋อเขาไม่เอากระเป๋าครับโอเคดี ก็นับว่าดีเราไปครับที่เขาไม่เอากระเป๋า ขิงเพื่อนก่อน นี่เราต้องไปออกไหนเนี่ยถ้าเกิดไม่ใช่ dog tag อะ นี่ครับเพื่อนกำลังกินน้ำอยู่ แสดงโชว์
Let's extract here.
อ๋อ M4 แต่งก็ดีนะเกาะ เขาไม่เอาเราเอาครับ M4 สองกระบอกอันนี้น่าจะดีกว่าครับเอาของม่วงทิ้งไปครับ นี่เก็บได้ครับยาแก้ปวด คือของอะไรที่เพื่อนเราเขาไม่เอาอ่ะเราสามารถเก็บมาได้หมดเลยครับแต่อย่าไปหน้าด้านแย่งของของเขาตอนที่เขาอันนั้นอยู่ก็แล้วกัน นั่นจะไม่ดีครับนั่นดูเป็นการไม่ดีเสียมารยาทมากๆเลยครับ เกาะปานกลางใช้ได้ อ๋อคือเขามาเอาของม่วงผม คือเขามาเอาของม่วงผมแล้วก็บอกว่าขอบคุณนะพี่ชาย เออ เป็นการเข้าใจผิดที่ฟังดูดีมากเลยครับเพื่อนเราเนี่ย แล้วมันไปไหนวะมานี่ ผมต้องการกลับบ้าน คุณมีเซฟ6ช่องไหม ถ้าเกิดเขามีเราให้เราเขาเลยครับ อ๋อ เพื่อนเขามี dog tag ครบ โอเค ดี เออ เพื่อนตอนนี้เพื่อนดีครับ ขอบคุณมากเพื่อน โอ้ ขอบคุณมาก เราได้สิงโต ขอบคุณ เดี๋ยวนี้เราได้เพื่อนดีครับ เราได้เพื่อนเป็นคนญี่ปุ่นครับ ดี ถึงแม้เขาจะเข้าใจผิดกันไปอยู่บ้างในการสื่อสาร ใครชอบก็ลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปนี้ด้วยนะครับ ได้ของแดงมาหนึ่งชิ้น เป็นของแดงสิงโต เออ มันให้ไปดูเพื่อนอีกสองคนไปแล้ว อ๋อ เพื่อนคนนี้ LRDMR ครับ เราไปลองไปดูชะตากรรมเพื่อนดู เราออกไปแล้วครับสองคน ชะตากรรมเพื่อนสองคนนี้เป็นยังไงหนอ คือเขาไม่อ่านแชทอะ ผมได้สีแดงของแดงไปแล้ว คือผมบอกเขาไปแล้วนะ ถ้าเกิดเขาอ่านเขาน่าจะไม่ต้องวิ่งตามหา หรือเขาอาจจะวิ่งตามหาของแดง แดงอีกนั่นก็ได้นะ แต่ไม่น่าใช่ เขาน่าจะวิ่งฟาร์มแหละ เผลอๆสองคนนี้ก็น่าจะเคลียร์ map ไปแล้วครับ เผลอๆก็มีแค่สองตี้นะ คลังแสงคนเล่นน้อย ก็คือไอ้ตัวนั้นที่ไปยิงคนอื่นมา แล้วก็เพื่อนเราอีกหนึ่งคนที่มี dog tag เนี่ย มันไปยิงคนอื่นมา เออ น่าจะมีสองหรือไม่ก็สามตี้ ที่มันไปยิงคนอื่นมา แล้วก็เพื่อนเราครับ ใครที่ชอบเกม Arena Breakout ก็ฝากคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ ผมมีเกมแนว Arena Breakout อีกเยอะเลย รวมถึง Delta Force โหมด Operation นี่ก็ไม่ ผมกระแสตอบรับไม่ค่อยดี ผมก็เลยไม่ได้ค่อยได้ทำครับ แล้วก็มีเกมอีกหนึ่งเกม เป็นเกมแนวยุคกลางแนว Arena Breakout นี่แหละ เป็นเกมฟาร์มของเอามาอัพคลังนี่แหละ ฟาร์มของอะไรเงี้ย คือมันเป็นเกมที่ดีนะ เกมแนวแบบเนี้ย แต่ผมอยากฝากถึง Arena Breakout อย่างหนึ่งคือการแย่งของครับ คือผมแย่งเพื่อนอะ คนอย่างผมอะ เขาก็นี่นับว่านิสัยดีนะ คือรอเพื่อนจนกว่าเพื่อนจะเก็บเสร็จอะ คือแม้ไม่ไปแย่งกดแย่งดึงของมันแบบบึ๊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 บอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะ แต่มันจะมีอยู่หนึ่งอย่างอะ คือเพื่อนแย่งของเรา เราพยายามฆ่าเพื่อนเพื่อเอาของคืน คือตอนนั้นอะ ผมกับน้องชายอะมาไล่เคลียร์ map เสร็จแล้ว คือผมยิงไปห้าตัว เออ ของ Knight อะสองหัวนะที่ผมยิงตกอะ เพื่อนแม่งเก็บไปหมดเลย แล้วมันไม่มี save Knight สองหัว มันเป็น Knight ยุทธหนึ่ง แล้วก็ Knight อันนั้นหนึ่ง Knight ที่ไม่ติดยุทธอะ อันนี้ขอบ่นเลย แล้วคือมันเก็บ Knight อะไม่ได้เก็บเข้า safe หรอก มันได้ของแดง น่าจะได้ของแดงหนึ่งชิ้น หรือว่าอะไรมันไม่มี save ก็ไม่รู้นะ พอมันได้ไปปุ๊บอะ มันเดินจะไปออก ทีเนี้ยผมไปดูตัวที่ผมยิง โดนแม่งรูดไปหมดละ แล้วผม report มันอะ มันไม่ดูอะไรเว้ย แล้วผมก็เอาปืนไอ้ปืนไฟที่มันมาใน patch เนี้ยไปยิงฆ่ามัน เออ ยิงฆ่าเพื่อนจนมันตาย แม่ง report ผม รหัสผมเกือบบิน เออ เจริญ เกลียดมากที่สุดคือเกลียดแบบนี้นี่แหละ ใครชอบลืมกดไลค์กด subscribe ครับ ถึงแม้จะบ่นในตอนสุดท้ายก็ตาม